ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมเองกับ DEVILLBLUE นะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ การ ทำ ar code โดยใช้ zapworks นะฮะ .com นะขั้นแรกคุณ register ก่อนนะ ถ้าคุณยังไม่มี account นะ โอเคพอดีผมมีแล้วผมก็จะ register ใหม่ก็ได้ ถ้าคุณใส่อีเมล address ไปฮะแต่คุณจะใช้ Google หรือว่า Facebook ก็ได้แต่บางทีก็ทำไม่ได้นะเอ้ย ขออภัยอะเป็นภาษาก่อน ขออภัยเสียงรบกวนนะ โอเคอะเนี่ย ต่อไปก็พิมพ์พะต้อง password แล้ว อ่ะโอเค เดือนปีเกิด ใส่เลยฮะ อันนี้ผมเอาตามความจริงส่วนปีผมไม่เอาตามจริงอะเพราะผมอายุแค่สิบสามเองอะนี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยฮะ เนี่ยกดเนี้ย อาคีอัน register นะ เนี่ยให้คุณไป ยืนยันนะโอเค ก็รอสักครู่แล้วก็เข้าไปที่อีเมลนะแต่ผมพอดีผมใช้นี่อะ ผมใช้อีเมลใน ใน Windows สิบนะ รอสักครู่เนี่ย กด confirm นะ สักครู่นะเดี๋ยวนะเนี่ย นี่ยืนยันเสร็จแล้ว ให้คุณกดที่ personal นะ จะได้ไม่เสียตังค์นะอันอื่นเสียตังค์อะ เนี่ย นี่ปิดไปแล้วมันเป็นวิดีโอสอนโอเคคุณกด make a new zip code มันอันนี้คือให้เลือกระหว่าง zip code เป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมนะซึ่งไม่มีไปไม่เกี่ยวข้องอะไรแล้วก็ใส่อะไรอันเรื่องไหนก็ได้อะ ส่วนด้านบนนี่คือชื่อ zip code ผมจะใช้ บาบาบาแล้วกันนะ บาบา connect อะไอคอนเนี่ย ให้คุณกดที่ design designer ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ กด create safe code นะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมา กด click to edit กด กดเข้าไปเลย แล้ว safe code ซึ่งข้อความต้องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะในนี้ถึงมันจะขึ้น มันเป็นภาษาไทยใส่ได้นะ เวลาคนสแกนเข้าสู่ เวลาคนใช้มือถือสแกน มันก็จะไม่ขึ้นข้อความมานะ ให้คุณกด start without a tracking image นะ เนี่ย กดที่ I'm sure start without เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เรามาใส่หัวข้อก่อนเลยนะ ให้กดที่แท็กตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้แท็กมาตรงนี้ คลิกเข้าไป แล้วเรามาแก้ไขด้านล่างนี้ ให้ใส่หัวเรื่องต้องการ ผมต้องการทำเรื่อง Android นะ สีตัวอักษรตรงนี้ เลือกฮะผมใช้ผมใช้สีเขียวอะ ส่วนฟอนต์ผมใช้เป็นแฟนซีนะเนี่ย โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้มา แล้วผมก็ไปหารูปมาเนี่ย นี่ บันทึกรูปภาพ จำตำแหน่งไว้นะ แล้วก็เพิ่ม Image ตรงนี้ แล้วก็กดที่ Upload Image ตรงนี้นะ อ่าขออภัยอะผิดที่อะ แล้วก็หา อยู่ไหนอะสักครู่หาไม่เจอ เนี่ย รอสักครู่นึงอะ มันขึ้นว่า uploading อะ เนี่ยเราก็จะได้มาเราก็จับข้อความมันถูก อ่ะแล้วเราต้องการสร้างอีกหน้านึงทำไงอ่ะเนี่ย คุณเห็นตรงนี้ไหมมันจะเขียนว่า scene อะกดเพิ่มอีกหนึ่ง scene อะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อ่ะแล้วเราจะเชื่อมโยงอีก scene หนึ่ง scene ไงอะโอเค นี่กด scene หนึ่งตรงนี้ แล้วกดที่ add button object นี่แล้วก็ได้ button มา อ่ะแล้วนี่คือข้อความอ่ะให้คนเขียนว่า n เขียนว่าอะไรครับแต่ผมเขียนเขียนคำว่า next ดีกว่า next สีตัวอักษรใช้เป็นสีชมพู ใช้เป็นสีเพนะ นี่การกระทำให้กดเป็น go to scene นะ แล้วก็เลือกเป็น scene สองนี่เรียบร้อย เวลาคุณกดตรงนี้ก็ไปสิอ่ะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มเสียงนะ เนี่ยกดตรงนี้ upload sound แล้วคุณเลือกเสียงเลยของผมจะอยู่ในไดดี สักครู่ สักครู่ ไม่เป็นไร ไม่เจอไม่เป็นไรอะ แล้วผมขอเอาออกกันนะ โอเคงั้นผมเอาอะไรก็ได้ ชูชูการ์โซนก็แล้วกันนะ นี่ไงอะ เปิดแป๊บรอสักครู่อัพโหลดเหมือนกันนะ อ่ะ เนี่ย ซึ่งมันจะไม่ไม่เลื่อนอัตโนมัตินะถ้าคุณไม่เปิด แต่ถ้าอยากให้เลื่อนอัตโนมัติทำไง คลิกไปหนึ่งครั้งอะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างอะ กด Play on Start นะ โอเค เรียบร้อย เนี่ยเราก็ได้มาแล้วนะ แล้วก็ไปซีนสองอะ งั้นผมขอหาวิดีโอสักครู่นึงอะ เนี่ยผมจะวิดีโอนี้อะ โอเคงั้นรอสักครู่หนึ่ง เอาภาพแล้วกัน สักครู่ ขอหาวิดีโอ ค้นวิดีโอ
ไม่รู้พี่พี่พี่จริงๆนะพี่เป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องขายของออนไลน์นะเหมือนเสื้อผ้าพี่ก็จะโพสต์แต่พี่ก็จะมีกลุ่มลูกค้า
โอเค จะเอาอะไรดีอะ หาใน YouTube ดีกว่าฮะ
โปรโมทกินตัว
อาจจะเสียเวลานิดหน่อยฮะ ก็ข้ามไปได้เลยฮะ ขี้เกียจตัดคลิปนะ ผมก็เลยแบบนี้แหละ และ intro คลิปนี้ intro ไม่เหมือนคลิปเดิมแล้วนะ เปลี่ยนใหม่ละ โอเค อ้าว วิดีโอนะ เอาอะไรดี
น้องอ้อมเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกาแฟที่พี่เปิ้ลพูดเล่นเพราะพี่ยังไม่ค่อยถนัดแล้วก็มันไอไอในในในเออแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีความรู้สึกว่า เหมือนพี่เปิ้ลก็ต้องไปไอ้นี่ไอ้เนี่ยแล้ว แล้ว แล้วพี่เปิ้ลไม่ชอบอย่างนี้ไงในความรู้สึกกันนะ จะไม่ค่อยชอบอะไรเยอะอะวันหนึ่งก็เออนี่แหละขายผ้าฉันขายฉันโอเควันนี้พี่เปิ้ลก็มีผ้ามันจะมีผ้ามาใหม่ทุกวันใช่ไหมเออพี่เป็นคน เหมือนเหมือนมันบอกไม่ถูกนะน้องอ้อมพี่ก็บอกไม่ถูกจริงๆแม่ค้าออนไลน์มันบอกไม่ถูกอะเหมือนกับพี่เปิ้ลต้องไปอะไรแบบเยอะอะในความรู้สึกกันนะคือไอ้เข้าเข้าใจพี่เปิ้ลไหมว่าเออ เออใช่มันมันเป็นมันเป็นอะไรที่ที่ใช่ของน้องอ้อมอ่ะใช่ป่ะเพราะคนกินกาแฟ แล้วพี่เปิ้ลไม่กินไง นะ
อ่ะผมเอาคลิปนี้ก็แล้วกันนะ โอเค
อ่า
ผมจะดาวน์โหลดลิงก์นะ โหลดวิดีโอนี้นะ อาจใช้เวลาสักครู่นะ ก็ขออภัยด้วยนะที่ผมไม่นั่นนะ
พี่ไม่ค่อยถนัดเรื่องกาแฟเพราะพี่เปิ้ลน่ะอยู่ที่บ้านน้องอ้อมอ่ะ จะรู้จักคนเยอะเพื่อนจะเยอะกว่าของพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลคนไม่รับเพื่อนด้วยอ่ะ
ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะ
เออ
รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่ง
อ่าเพราะใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนน้องอ้อมก็จะรู้จักคนเยอะอะเยอะกว่าพี่นะแต่ของพี่นี่ก็จะเป็นลูกค้าใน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 สวนก็จะเป็นเพื่อนกันซะมากกว่าแล้วพอไปขายในการว่าเดี๋ยวเหมือนพี่เปิ้ลไปนั่นเขาแต่ว่าเรื่องเสื้อผ้านี่มันเป็นที่ว่าเขาวิ่งมาหาเราอะ
ย้ำครั้งนั้นต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นส่วนวิดีโอภาษาอะไรก็ได้แต่ข้อความ
เข้าใจป่ะ อ่า
ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ
มันมันวิ่งเข้ามาอ่า
นะ
พี่เปิ้ล
ไอ้ YouTube จะใส่ลิงก์ไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใส่ลิงก์เวลาคุณกดเล่นมันก็จะไปโผล่ใน YouTube นะ มันจะลิงก์เข้า YouTube แต่ถ้าคุณดาวน์โหลดแล้วใส่มันก็จะเล่นภายในนี้เลยนะ อ่ะ ใส่วิดีโอเนี่ย เนี่ย แล้วกดอัปโหลดตรงนี้ แล้วก็กดที่อัปโหลดวิดีโอ ถ้าคุณเลือก YouTube คุณก็ก๊อปลิงก์มาใส่ได้เลยอะ รอสักครู่ ดาวน์โหลด ที่คิดว่า Happy Holiday อะ อยู่ไหนเอ่ย รอสักครู่หนึ่ง เครื่องสเปคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ต้องเข้าใจด้วย รออัพโหลดก่อนนะฮะ รอโหลดก่อนนะใช้เวลา รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะ ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ผมไปกดอะไรก็ไม่รู้นะ คุณสามารถกดข้ามได้เลยนะ ที่ที่ผมทำไปแล้วคลิปนึงนะแต่แอปอัดแอปอัดมีปัญหาแอปโปรแกรมอัดมีปัญหาแอป <laughs> ไม่ใช่โทรศัพท์เนี่ย เออแล้วโทรศัพท์ผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ว่าไอ้เครื่องเรนี่สามมัน cast เกมไม่ค่อยได้นะโทรศัพท์โทรศัพท์ผมไม่รู้กับผมจะ cast เกมอะไรอ่ะ สักครู่หนึ่งนะ เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เนี่ย สักครู่หนึ่ง เรียบร้อยเนี่ยคุณก็สามารถขยายอะไรได้มันก็ได้ เออใช่เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะ นี่แบบนี้แต่ความจริงรูปภาพก็มีนะแต่ผมลืมบอกคุณไปฮะ อันนี้ก็คือเล่นโดยเล่นเล่น เล่นตอนเริ่มไหมก็ผมก็กดไปเลยนะถ้าเล่นตอนเริ่มนะเนี่ย ก็เป็นแบบนี้นี่สวยงาม นะ ง่ายๆอะ หรือว่าคุณจะทำลิงก์กลับไปยังหน้าเดิมก็ได้อะ ก็โดยการบัตเทอร์ เหมือนเดิมอะแบบนี้ เนี่ย แล้วคุณกดที่เทคแท็กนะแล้วคุณ ผมจะใช้คำว่า back ที่เรากลับนะแล้วก็ใช้เป็นสี เขียวอะ แล้วก็ฟอนต์ใช้เป็น เนี้ยอันนี้ก็แล้วกัน เรียบร้อยอะ นี่แบบนี้ แล้วคุณสามารถเพิ่มซีนไปได้เรื่อยๆนะ สวยงามอ่ะ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะเนี่ยมันก็จะเซฟอัตโนมัติลงในบัญชีเราอะ เนี่ยเวลาเราจะดูทำไงก็กด preview ตรงเนี้ยแล้วก็ นำโทรศัพท์นะโหลดแอปที่ชื่อว่า Zippa นะ เอ้ย Zappa Z A P แล้วก็ A R ตามโหลดได้ใน Play Store และ App Store นะ ขนาดอยู่ที่ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ อ่าหรือคุณจะดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะดาวน์โหลดไปเลยเอ้แต่คุณต้องกดคำว่า Public นี่ก่อนนะ แล้วกดตรงนี้ลงไปเลยอ่ะ เราจะให้เลือกเป็นแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เด้งมาเป็น พี เอ็น จี หรือว่าไออันนึงจำไม่ได้นะ
แล้วเบอร์เครื่องนี้เบอร์อะไร
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แล้วเบอร์เครื่องนี้เบอร์อะไร เบอร์อะไร